วงการตลกเศร้า ลาก่อน ยายชา เถิดเทิง มะเร็งปอดพรากชีวิต เสียชีวิตแล้ว ข่าวเศร้าสะเทือนวงการตลกเมื่อมีการแจ้งข่าวการจากไปของยายชา เถิดเทิง นักแสดงตลกชื่อดัง หลังต่อสู้กับโรคมะเร็งปอดมาเป็นเวลานาน โดยโอบะเสียงเนอ ได้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ยายชาได้จากไปอย่างสงบที่บ้านพักในวันนี้ พิธีรดน้ำศพจะจัดขึ้นในวันที่ 26 มกราคมนี้ ณ วัดลางหมัน จังหวัดนครปฐม ด้านเพื่อนนักแสดงตลก กิฟ โคกคูณ ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยถึงการสูญเสียครั้งนี้ว่า ดาวดวงใหม่ดับไปอีกดวง ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของยายชาด้วยนะครับ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องเจ็บปวดและทรมานอีกต่อไปนะน้องรัก การจากไปของยายชา เถิดเทิง นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงตลอดชีวิตการทำงาน เขาสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับผู้ชมมากมาย และจะยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนๆตลอดไป